วันนี้เรามายืดข้อสะโพกกันนะคะ สามท่าง่ายๆเลยนะคะ อาการคนที่ปวดหลังส่วนล่างนะคะ อาจจะมาเพราะคุณมีการตึงตัวที่กล้ามเนื้อข้อสะโพกก็เป็นได้นะคะ แต่อย่ารอให้ถึงวันนั้นเลยอาจจะปวดและบาดเจ็บนะคะ จัดท่าแบบนี้เลยนะคะ กางขากว้างๆเลยนะคะ ฝ่ามือก็ชี้ไปข้างหลังแบบนี้นะคะ ท่าที่หนึ่งนะคะ เป็น internal hip rotation พับเข่าซ้ายค่ะ เข้ามาหาลำตัวแบบนี้นะคะ ข้อสะโพกสำคัญมากเลยนะคะ คนที่นั่งนานๆ คนที่วิ่ง ข้อต่อสะโพกสำคัญมากเลย มีผลต่อข้อเข่าข้อเท้าด้วยเช่นกันนะคะ รวมถึงกล้ามเนื้อส่วนต่างๆนะคะ ก้น แล้วก็หลังส่วนล่าง ทางที่ดีก็พยายามบริหารทุกวันนะคะ ซ้ายขวานับเป็นหนึ่งค่ะ ทำสักสิบรอบนะคะ ท่าที่สองนะคะ จะเป็น external rotation ขาก็กว้างแบบนี้เลยนะคะ กางออกมาแบบนี้ ขณะที่เรานะคะ กดเข่าขวาลงไปแตะที่พื้น สังเกตได้ว่าข้อสะโพกขวาก็จะทำงาน ข้อสะโพกซ้ายก็จะยืดตัวด้วยนะคะ สลับกันแบบนี้นะคะ เป็น external hip rotation นะคะ X ก็คือออกนั่นเอง ก็คือออกจากลำตัวนะคะ ขณะที่เข่าขวาแตะที่พื้น เรากำลังทำ hip external hip rotation อยู่นะคะ ท่านี้ ท่าที่สอง ท่าที่สามนะคะ ยืดกล้ามเนื้อสะโพกนะคะ เข่าขวานะคะ ทำมุม เก้าสิบ องศาแบบนี้เลย เข่าซ้ายเช่นกันนะคะ แขนไปข้างหลังค่ะ แล้วกดตัวลงไปข้างหน้า ขณะที่เรากดลำตัวลงสังเกตได้ว่ากล้ามเนื้อก้นเราหรือสะโพกด้านขวาจะมีการยืดตัวนะคะ ข้างละ สิบ ถึง สิบห้า ครั้งก็ได้นะคะ จนกว่าเราจะรู้สึกว่าเราผ่อนคลายนะคะ แล้วก็สลับข้างนะคะ ก่อนจะไปก็อาจจะทำ internal hip rotation ก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ external ด้วยนะคะ แล้วเราก็ค่อยสลับไปเนาะ แบบนี้นะคะ เพื่อเป็นการยืดกล้ามเนื้อสะโพกไปในตัวนะคะ มีวินัยค่ะ พี่รุ้งเป็นกำลังใจให้ Hip Mobility นี่สำคัญมากๆเลยนะคะ สังเกตได้พี่รุ้งจะลงค่อนข้างบ่อย เพราะว่าหลายคนอาจจะมองข้ามนะคะ มีวินัยค่ะพี่